สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ครับ นี่คือด้านหลังเวทีนะครับ โอ้ยน้องนั่งหางเครื่องกันลง รัง ลงชุดเบิดแล้วครับ แต่มื้อนี้มาพบพ่อแม่เจ้าภาพที่เป็นแดนเซอร์ประจำวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า ไปจังใดมาจังไหนก็คือจังใด ว่า บอสโจเพิ่นสัมภาษณ์หรือว่าเพิ่นเฮ็ดคลิปเดียว คือว่าได้มาเป็นแม่เจ้าภาพ
คอนเทนต์ตั่ว
ฮะ อีหลีอะ
<laughs> คอน
เพิ่นเฮ็ดคอนเทนต์ติ
คอนแท้ คอนแท้อยู
โอ้ย
่
คือจังว่าได้ข่าวว่าของแท้อยู่ตัว
คอนแท้ คอนแท้อยู่ บ่แม่นคอนเทนต์
เป็นจังได
ก็ ก็สิเฮ็ดบุญค่ะ เฮ็ดบุญแจกข้าว วันที่ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
แม่น
เดือนไหน
นั่นนี่ล่ะ งานสุดท้ายของวงเราเลย
อยู่ปราจีนน่ะ
ใช่แล้ว เบิดแล้วก็ <clears throat> ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เราก็ซ้อมใหญ่ยี่สิบเก้า
ซ้อม
เราก็ปิดวงเลย
เออ
เป็นงานปิดฉาก ฤดูกาล
อยู่ปราจีนบุรี
ใช่ อำเภอประจันตคามครับ
ประจันตคาม คืนสุดท้ายก่อนที่เราจะปิดฤดูกาล
ใช่แล้ว งานสุดท้ายและท้ายสุด ปิดจ็อบ
ได้ข่าวว่า เงินที่มาว่าจ้างสาวน้อยคือเงินถูกรางวัล
ใช่ สลากกินแบ่งรัฐบวม เอ๊ย รัฐบาล
รัฐบาลถูกรางวัลที่หนึ่งบ่ จักล้าน
หก
หกล้าน เพิ่นก็เลยสิเฮ็ดบุญแจกข้าวหา
หาพ่อหาแม่เพิ่น
หาพ่อหาแม่ ก็เลยให้เราเป็นตัวแทนมาว่าจ้าง
ใช่แล้ว เพราะว่าก็นับถือกันเป็นคุณยายและคุณหลาน
อ๋อ
เพิ่นเป็นแม่ครัว เป็นแม่ออกค้ำอยู่วัดอยู่โดนแล้ว
เขาก็เลยว่าอิหยัง แดนเซอร์สาวน้อยคือเสียงสิมี
โอ๊ย หลายข่าวออกไปเนาะว่าถูก นี่บ่แม่นเด้อพี่น้อง บ่ได้ถูกเอง คันถูกเองหนูก็แอ้นแอ้นแล้ว บ๊ายบายแล้ว
แอนแอนหมายความไง
ก็อำลาวงการแล้วเนาะหกล้านพู้นเดะโอ๊ย
โอ้ย เขาบ่ให้อำลาดอก เต้นแถวหน้าป่ะนี่แหม
<laughs> สิพักผ่อนหย่อนใจล่ะเนาะ
บ่บ่บ่เขาบ่ให้ไปไสดอก เขาบอกว่าแดนเซอร์แถวหน้าเขาให้อยู่กับวงไปตลอด
<chuckles> นี่ หน้ากองนะ <laughs>
อ่า อยู่จนเฒ่าพุ่นล่ะ
โอ๊ย ก็สู้เด็กน้อยบ่ไหวแล้วล่ะพ่อเอ๋ย
เออ เฮามันเป็นรุ่นแม่แหม
รุ่น ใช่
ก็ต้องอยู่กับลูกๆตัว
ย่างไปทางใดก็มีแต่คนนั่นเคารพนบไหว้สวัสดีล่ะเนาะ เทิงศิลปิน เทิงน้องนางหางเครื่องแดนเซอร์เรา
เออ
ก็ หลายอยู่ นิดหน่อย
บัดนี้แฟนคลับ เอฟ ซี ซาไปตามๆกันเลยว่าเพิ่นว่าแดนเซอร์สาวน้อยถูกรางวัลที่หนึ่งเพิ่นว่า ว่าจ้างสาวน้อยไหมันสิว่า
จ้างอีหลี บ่ จ้างแบบคอนแท้ บ่แม่นคอนเทนต์
จ้างแบบของแท้
แท้
ของแท้
ค่ะ ก็งานฟรี ชมฟรี
งานฟรีโอ้ชมฟรีพร้อม
ชมฟรี
ป๊าด
เมื่อกี้เพิ่งโทรไป อั่น สั่ง อั่น แม่ครัว ไม่ใช่แม่ครัวหรอก
อ่า
อั่น เพิ่นเอิ้นหยังล่ะ แม่ของเจ้าอาวาสอีกเทื่อหนึ่ง
แม่
เจ้าอาวาสวัดหั้นว่าเราสิไปลงนี่นะ
โอ้ แม่เจ้าภาพ
ว่าแม่น ว่า อั่น ขอเมนูเป็น ปลาให้น้องนางหางเครื่องเราได้รับประทานเป็นปลาดีกว่า
เอาเป็นปลาใช่ไหม
เรารับประทานไก่ทุกวันไม่ไหวแล้ว
อ่า ขอเป็นปลาเมนูปลา
เมนูปลา
ต้อนรับ ทีม
ต้อนรับวัน ส ปิดฤดูกาล
ปิด ปิดออนทัวร์
ปิด on tour ค่ะ
บัดนี้เป็นงานฟรีอีกต่างหาก
งานฟรี ก็ก็
มีมีโปรยทานบ่รึจั่งใด
บ่มีบ่มี ก็เฮ็ดแบบไทย บ่ได้เฮ็ดแบบอีสานเรา
โอ้เฮ็ดแบบไทย
เพราะว่า ทางนั้นก็สิเป็นไทยครึ่ง ไทยครึ่งลาวครึ่งนะป๊าป๊า
อืม อ๋อ
ก็ ก็ยามวันก็สิเฮ็ดบุญ
อา
ก็สวดมนต์ พระพุทธมนต์ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลก็สิบรูป
อืม
สิบรูป เลี้ยงถวายเพลพระสิบรูป
แล้วทีนี้มีพิเศษไหม บอสมีพิเศษให้ไหม ก็ปกติ เอ้า ถือว่าช่วยองค์กรแหละ
แม่น ก็บ้านอยู่อู่นอนเนาะ เราก็หากินอยู่นี่
แม่น
เราเฮ็ดงานอยู่นี่ ก็เพิ่นให้โอกาสให้ปีนี้ก็ดีแล้วตั่ว ไคตั่วบ่ควมไปปีหน้า
เออ
สิว่าปีนี้บ่ได้ดอกเด้อ ให้ว่าปีหน้า โอ๊ย ตาย
เออ พอมาเว้ากับเพิ่นเพิ่นก็เลยรับเลย
แม่นค่ะ โทร อ่า เพราะว่าเพิ่นก็โทรมาเนาะ มื้อนั้น มื้อนั้นหนูก็บ่สำบายพอดี จังหวะ อั่น ที่ว่าถูกฝนอยู่ลำปลายมาศ
อา
ก็โทรมาว่า อั่น สาวน้อยมีมื้อว่างบ่
อา
อิหยังล่ะยายว่าจั่งซี้ เออ ยายสิจ้างเดะ มันแพงเดะว่าจั่งซี้เนาะ
อา
ของเรานี่อันดับหนึ่งเด้อ ของเราราคาค่อนข้างสูง คันไปโซน โซนบ้านเรานี่มันแพงเดะ
อา
เออ เท่าใดก็สู้ เพิ่นว่าจั่งซี้
เอาอีหลีว่ะ
เราก็ตกใจ แม่นหยังล่ะ
อืม
เออ ยายมีกันและกัน เพิ่นว่าจั่งซี้ เลยมาเว้าทีหลังอ๋อ
อืม
เข้าใจแล้ว เราก็บ่รู้คือกันว่าเพิ่นถูก
อืม
บัดทีนี้ก็
เพิ่นมาเฉลย
เฉลยมื้อนั่นล่ะ
ว่าเพิ่นถูก
มื้อโทรมาหาหนู วันที่
อืม
วันที่เท่าใดอะ ยี่สิบแปดบ่ ยี่สิบเจ็ดบ่เพราะว่าหนูมาเซ็นสัญญาวันที่ยี่สิบเก้า
อืม มื้อหนึ่งนี่ตั่ว
หว่างหนึ่งเนี่ยมื้ออยู่ธวัชบ่
แม่น ยี่สิบเก้าอยู่ธวัช
นั่นล่ะ
เซ็นสัญญามื้อนั้นล่ะ บอสเพิ่นก็เลยเฮ็ดคลิปเรียวลงน่ะ
แม่น
ว่าแดนเซอร์เดินเข้ามาจ้างหลังเวที
ก็เลย ก็เลย อั่น โทรมาประมาณยี่สิบเจ็ด
อา
แล้วก็ ก็เลยโทรหาสอง อั่น เอามื้อนะ อือ บัดทีนี้
ก็พอดีบัดนี้เรา on tour ลงมาแถวโซนภาคกลางพอดี ขากลับ
แม่น แล้วทีนี้ก็ มัน มันบ่มีมื้อแล้วแหม แต่เราก็บ่รู้ว่าตอนสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดน่ะมันเป็นเขายกเลิกมีมื้อว่าง คัน คันซั้นก็สิเอาช่วงนั้นดีกว่า
อืม
แต่ทีนี้ก็ <clears throat> มัน มันสิบห้าเราอยู่ร้อยเอ็ดเนาะ แล้วก็สิบเก้าก็ร้อยเอ็ด ก็สิเป็นเว้นว่าง
มันคว่ำ
มันคว่ำจ่มไปจ่ม โดดไปโดดมาก็เลย
ก็
เอา เอาจั่งซี้ซะ เอามื้อสุดท้ายซะบ่ มื้อเราเดินทาง
แม่น
เพราะว่ายี่สิบห้า คืนยี่สิบห้าเราอยู่คลองสาม
อืม
ปทุม ยี่สิบหกเช้าเราสิเดินทางเข้าบ้านแพง
เออ
ก็เลยเอายี่สิบหกได้บ่
มันเป็นทางผ่านพอดีมัน
แม่นทางผ่านเราก็สิคว่ำเขาปักมาหา
อา ประจันตคาม
โคราช ขะ ขากลับเรานี่
อา ขากลับเด้ประจันตคามแล้วก็อะไร
คว่ำเขาเขาปักมาโคราช
โนนดินแดง
ใช่
ออกนู่นน่ะ ปักธงชัย ออก
ธงชัยมา มา มาทางเข้าขอนแก่นอะไรอย่างงี้
โคราชขอนแก่น
มันสะดวกกว่า ก็เลย เอา ก็เลย เอา โอเค ได้วันนั้น
อืม
ก็เลยได้ บ่ บ่แจ้ง
อ๋อบ่แจ้งบ่
ใช่ บ่แจ้ง โซน โซน
โซนนั้นเขาเล่นได้ฮอดเท่าใดตีสี่
สอง
ตีสองตีสาม
ตีสองแต่ว่าหนู
เหมือนบ้านแม่ยาซอมเราก็เล่นได้ถึงตีสาม
ใช่ หนูก็เลยขอเป็นสามได้บ่ เพราะว่ากันเองเรานี่เนาะ
อืม ครับ
แต่จั่งใดก็ มันก็บ่มีงานต่อแล้วแหม
แม่น
ก็เลยขอเป็นสาม เผลอเผลอบอสอาจสิใจดีให้สอดแจ้งก็ได้
เออก็บ่แน่มันก็อยู่อยู่ขึ้นอยู่กับการขออนุญาตนำแน่แหละ
ก็บ่แน่ แม่น ก็มื้ออื่นนี่สิ
ได้คณะใดเอื้อย
คณะเรานี่ตั่ว
มื้อใด
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก
ปีหน้าบ่
ปีนี้ดิ
ปีนี้ มื้ออื่นมื้อฮื้อมื้อสิฮอดนี่
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แหม แม่เจ้าภาพถูกลอตเตอรี่
รางวัลที่หนึ่ง
รางวัลที่หนึ่ง
ก็เลย นั่นล่ะ จากปุ๊บได้ปั๊บ ถือว่าดนตรีไปรษณีย์จ๋าอยู่
อืม
ก็
จวด
จวด ยี่สิบห้าคืนยี่
เอาเรียนเชิญพี่น้อง
ยี่สิบห้าเขาเล่นอยู่ไสวะ
โซน ยี่สิบห้าอยู่ห้องสามเลย
ยี่สิบห้าอยู่คลองสามปทุม
เอาเรียนเชิญพี่น้องเนี่ยไปเบิ่งงานฟรีเฮา
มาบ่ไกลเดะ จากปทุมมาเจ็ดสิบกว่าโล
จากโซนสมุทรปราการกับบ่ไกล
ปทุม
โซนนี่ไหมโซน
อ๋อ นี่เราสิไป
เออจากโซนนี่โซนชลบุรีโซนเอ่อสมุทรปราการโซนสุวินทวงศ์ปทุมไปได้เบิด
เขาบอกว่าตาเดียวเนาะ
ใช่
มันก็อยู่ของมันอยู่ไปเตะมันโอ้ย
ก็สิเป็นแปด เอ่อ พี่น้องทั้ง ทั้งแปดริ้ว ทางนครนายก ทางสระแก้ว
อ่าไปได้เบิด
แล้วก็ปราจีน กบินทร์
แม่น
แถวเนี้ยก็สิไปได้เบิดเลย เพราะว่ามันเป็นทางทางซุม
เอาเรียนเชิญ เรียนเชิญ เอฟ ซี
ก็ เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ เป็นงานฟรีนะครับ ก็สิมีเฮ็ดบุญเนาะ ถวายเข้าวัด ก็สิเป็นเก้าอี้นั่ง อิหยังประมาณนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ส่วน อ่า เรื่องของพ่อค้าแม่ค้าก็ติดต่อมาหลังไมค์
ครับติดต่อไผ
ติดต่อมา มาที่เฟซ เฟซหนูก็ได้
อ่าชื่อเฟซ
ชื่อเฟซสิริพันธ์ เครือวงศ์นะครับ
ครับ
สิริ ศอศาลา สระอิ รอเรือ สระอิ พอพาน รอหัน นอเณร
ครับ
นะครับ แล้วก็นามสกุลเครือวงศ์นะ
ครับ
วงเล็บครูศรีเพชรบ้านแพง
ครับ
ครับ
เอา
ก็สิติดต่อประสานให้เรื่องของแม่ค้าเนาะ
ครับ
ส่วนกะงานกะสามทุ่มถึงตีสาม ชมฟรีเด้อพี่น้อง
ครับ ครับ
ยี่สิบหก มิถุนายนนี้เจอกันนะครับ ที่ประจันตคาม
ครับ แล้วก็ขอให้แม่เจ้าภาพขอให้ทีมเจ้าภาพได้บุญหลายๆเพราะว่าจ้างไว้ให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งฟรี
ครับ โซนนั้นก็ท่าเราคือกัน เพราะว่าโซนปราจีนเราบ่ได้ไปเลย
เออ ครับ
สาวน้อยเราบ่ได้ไปเลย
เอา
หลายปีแล้ว
ครับเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง
อืม
พ้อกันคลิปหน้าบอกเฟซอีกทีนึงดังๆ
สิริพันธ์ เครือวงศ์ครับ ครูศรีเพชรบ้านแพงนะครับ
ครับ สะกด
กะ ศอศาลา สระอิ รอเรือ สระอิ พอพาน รอหัน นอเณรครับ
ครับเอา
เครือวงศ์ กะติดต่อแม่ค้านะครับ หรือว่าผู้ใดสิไปขายของก็ติดต่อมาได้นะครับ ก็สิแจ้งเบอร์โทรทาง
ครับ
อ่า ผู้ใหญ่บ้านให้นะครับว่าประสานงานจั่งใดเนาะครับเนาะ
ครับ ครับ อ่ะ
ครับ
อ้าวคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ